สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเซลล์ตุ้ยจะพามาดูนะครับรถเป็น สี่ ประตูยกสูงนะครับ เกรด แอล ดี เอ สี อ่าบรอนซ์เงินนะครับ วันนี้คือลูกค้านะครับ อืมเขาอะนะครับ ก็คือจะพูดยังไงอะคือเขาเก็บเงินมานะครับ เพื่อที่จะมาออกรถนะครับ คันนี้นะครับสองคนใช้เวลาเก็บเงินก็ผมก็ไม่ได้ถามเขาว่าใช้นานหรือเปล่าเนาะแต่ผมแบบชอบมากเลยครับวันนี้คือหนึ่งลูกค้าผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ แล้วก็ผัดเผ็ดหมูป่ามาฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวแบบว่า ผมก็ชอบพิถีของบ้านๆของลูกค้าทุกคนเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าผมชอบจริงๆลูกค้าแบบวิถีบ้านๆเนี่ยนี่ของฝากคือผมไม่ได้ต้องการของฝากคือผมชอบในความมีน้ำใจของลูกค้านะบางทีอ่ะผมขายรถให้ลูกค้าลูกค้าก็บอกอุ้ยขอบคุณมากขอบคุณคือผมอะทำเต็มที่นะครับ ด้วยลูกค้าแต่ละคนผมก็อยากขายนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้สิ่งที่ดีๆจากผมไปนะครับ แต่วันเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยครับเนาะเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ยนี่ผมผมขออนุญาตไปที่รถลูกค้านี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ครับลูกค้านะครับขับรถคันนี้มาเลยนี่โซนิคคันนี้นะครับ เห็นไหมครับโซนิคคันนี้นะครับนี่สองคนคู่สามีภรรยานะครับ เห็นไหมครับ มานะครับเพื่อที่จะมารับรถนะครับ เดี๋ยววันนี้เราต้องช่วยเขายกรถขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าอุ้ยเนี่ยอดทนมาตั้งนานแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาออกรถนะครับ ก็วันนี้เอาเงินนะครับเนาะเงินสดน่ะใส่กระเป๋ามาเลยนะครับ เป็นกระเป๋าผ้านะแบบสะพายข้างนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อรถนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ว่าลูกค้าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ แต่งตรงไหนไปบ้างนะครับ ได้ข่าวว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าให้ทำเบาะหนังให้ด้วยนะครับ เพราะว่ารุ่นส่วนของ แอล ดี เอ สี่ประตูน่ะเบาะจะเป็นผ้ากำมะหยี่อยู่นะครับคือลูกค้าให้ใส่แม็กเปลี่ยนเบาะหนังนะครับ เปลี่ยนกรอบป้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแว่วๆนี่คันนี้เลยเห็นไหมครับเห็นไหมนี่ครับโอเคนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ดูในเคสนี้ได้นะครับ ว่าลูกค้าคือตั้งใจแล้วนะครับ ยังไงก็ทำให้ได้นะครับ ผมเอาใจช่วยนะยังไงก็มีอะไรก็ทักมาถามผมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรถกันเลยดีกว่าว่าทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับอ่ะนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็กำลังดูรถอยู่นะครับ เมื่อก่อนที่จะส่งมอบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูรถอยู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นสี่ประตูยกสูงนะครับ เกรดนะครับ แอล ดี เอ นะครับ สี อ่าจะเป็นสีบอลนะครับบอลเงินนะครับสีบอลเงิน นะครับ บอลเงินตัวนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมพามาดูว่าลูกค้าเขาทำอะไรบ้างครับติดตั้งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับ ก็จะเป็นสีบอลเงินสวยๆนะครับเห็นไหมโดนแดดแล้วสดมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้านะครับด้านหน้าส่วนของรุ่นนี้ก็จะเป็นส่วนของ แอล ดี เอ ก็เหมือนตัวยกสูงทั่วไปนะครับกระจังหน้าเขี้ยวชุบโครเมียมนะครับแล้วก็ตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าไฟหน้านะครับตัดลงมาเป็นไฟเลี้ยวแล้วเข้าไปตัดหมอกแบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้าก็สั่งใส่เป็นกรอบป้ายนะครับไทเทแบบนี้สวยๆหล่อๆนะครับผมแบบนี้เลยกรอบป้ายไทเทนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ อ่า อ่าส่วนของลายยางนะครับนี่ให้ดูลายยางอันนี้คือลูกค้าเขาเลือกเองหมดเลยนะครับเขาไปที่ร้านแล้วไปเลือกเองหมดเลยครับ ยางก็จะอยู่ประมาณแบบนี่ครับลายสวยๆนะครับแบบนี้เลยนะครับผมแม็กก็จะเป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็กขอบสิบแปดเลยนะครับก็จะเป็น ที อี นะครับก็การยกนะครับแล้วก็หยอดแดงสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ครอบปั๊มสีม่วงนะครับ ครอบดุมไทเทเนียมนะครับน็อตไทเทเนียมนะครับ ยางนะครับสเปคนี้นะครับไม่ได้โหลดนะครับ ก็ใส่ยางสเปคเนี่ย ก็จะเป็นขนาดยางเนี่ยตรงนี้จะเป็นขอบสิบแปดนะครับยางก็จะเป็นสองหกห้า หกสิบนะครับ ก็คือจะเท่ากันทั้งสี่ล้อเลยล้อจะไม่ยื่นนะครับสวยงามยางเนี่ยผมบอกเลยยี่ห้อเนี่ยผมว่าใช้ดีนะนะครับจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับยี่ห้อคอสมิกนะผมว่าโอเคนะแล้วก็ลายสวยด้วยร่องลึกนะครับไม่ค่อยดังกดดูนิ่มๆนะครับผมอันนี้ไม่ได้โหลดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับส่วนของอ่าพวกจานรองมือเปิดก็ใส่เป็นชุบโครเมียมให้นะครับเห็นไหมครับอ่าเราลองเปิด เนี่ย ชุบโครเมียมให้นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับบันไดข้างก็มีมาให้แล้วสำหรับตัวยกสูงนะครับอันนี้ก็ติดพวกคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แม็กล้อหลังก็เหมือนกันครับเป็นขอบสิบแปดนะครับ ที อี สามเจ็ดก้านยกหยอดแดงนะครับ ครอบดุมเป็นไทเทเนียมนะครับแล้วก็น็อตไทเทเนียมนะครับก็สวยๆยางเหมือนกันครับก็จะเป็นส่วนของคอสมิกเหมือนกัน สองหกห้านะครับเหมือนกันเลยหกสิบขอบสิบแปดนะครับสวยๆหล่อๆนะครับจัดไปเลยนะครับอันนี้ก็ส่วนของใส่กระบะไลเนอร์นะครับลูกค้าให้ตัดขอบให้เห็นไหมครับ ตัดขอบกระบะไลเนอร์ปกติของเดิมมันจะคุมมาแบบนี้ อันนี้ลูกค้าให้ตัดขอบให้นะครับเห็นไหมครับ นี่ตัดขอบหล่อๆเลยตัดมาปุ๊บเพื่อไม่ให้มันกิน นะครับอันนี้ก็ตัด รวมจนถึงอ่าของกระบะท้ายตรงนี้ก็ตัดให้นะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับก็ใช้งานดูสวยงามนะครับก็ อันนี้ก็มาดูด้านหลังครับด้านหลังก็ขอบป้ายก็ใส่เป็นของไทเทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาดู ตรงนี้นะครับที่เปิดกระบะท้ายก็เป็นชุดโครเมียมจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีส่วนของกล้องมองหลังมาให้แล้วนะครับ ในรุ่นเกรด แอล ดี เอ นะครับชัดเจนนะครับ ในรุ่น แอล ดี เอ ก็อย่างที่แจ้งครับเห็นไหมครับ จะยังไม่มีตราสัญลักษณ์เขียนว่า แอล ดี เอ นะนะครับ ส่วนของไฟท้าย ก็เป็นไฟท้ายรมดำ นะครับ เห็นไหมครับ สวยๆนะครับหล่อๆเลยแบบนี้ นะครับผมอ่า นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นแบบไหน นี่นะครับ ภายในหรูหรานะครับ ตัวนี้ก็คืออ่าตัวนี้นะครับ ผมแจ้งก่อนนะครับ ว่าของเดิมนะครับ จะเป็นส่วนของ โทษทีนะครับ ของเดิมจะเป็นส่วนของ แอล ดี เอ เนี่ยครับเบาะจะไม่ได้เป็นหุ้มหนังมานะครับ จะเป็นผ้ากำมะหยี่แล้วอันเนี้ย ลูกค้าให้ไปหุ้มหนังให้นะครับ ไปดูนะครับ ว่าจะหุ้มสวยขนาดไหนเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของกา ตัวเป็นตัวรอง นะครับ ตัวรองเปิด พักแขนนะครับ ที่ด้านหลังคนขับนะครับ ประตูนี้นะครับ ก็จะหุ้มหนังเดินตะเข็บคู่ด้ายแดงมาให้นะครับ นิ่มๆสีสวยนะครับ แล้วก็มาดูภายในนะครับ ภายในก็จะไม่ว่าจะเป็นส่วนของ ที่วางนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นเดินได้สวยหรูเลยครับ เหมือนหลุยส์วิตตองเลย <laughs> เนี่ยครับ วางเห็นไหมครับ นี่ นะครับปักด้วยหมุดตัวล็อกเห็นไหมครับเขาใส่มาให้ เนี่ยครับหมุดตัวล็อก เป็นสีทอง เนี่ยเราสามารถแกะได้นะครับ เนี่ยอยู่เลยแน่นเลยนะครับ ผมแล้วก็เบาะนะครับ เบาะก็เดินด้ายแดงสวยๆนะครับ เนี่ยครับ โอ้โหสวยไม่แตกต่างจากของเดิมโรงงานเลยนะ ผมว่าเนี่ยครับเขาหุ้มมาสวยงามนะครับ โอ้โหสวยหมดเลยนะครับ เดินเป็นด้ายแดงนะครับ ดูนะครับ ผนังด้านบนก็ยังเป็นสีเดิมนะครับ แต่อันเนี้ยตัวเดิมน่ะมันจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เนาะผมแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับ แล้วพอมันเป็นตัว แอล ดี เอ เนี่ยครับเนาะเขาก็เลยเอาไปหุ้มหนังมานะครับ ตัวนี้นะครับ หนังก็ค่าหุ้มก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ นะ ขอไปดูเบาะด้านหน้าดีกว่า นะครับ เนี่ยครับ ด้านหน้าก็หุ้มมาจนถึงที่พักแขนนี่สวยๆเลยเห็นไหมครับ โอ้โห เดินได้ไม่เข็บ ให้ดูใกล้ๆเนี่ยครับ โหนิ่มนะครับ นะครับ นี่เบาะคอนโซลด้านคนขับ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับหุ้มเดินด้ายแดงสวยๆนะครับ นิ่มเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมว่างานถือว่าเนียนเลยแหละนะครับ เข้ารูปเข้ารอยแบบเข้ามุมแบบ เนี่ยครับ เหมือนตัวของแท้เลยนะครับ การเข้ามุมนะครับ ก็สวยประมาณนี้เลยนะครับ แต่ อ่าพวงมาลัยยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นตัว หุ้มหนังนะครับ ที่แตกต่างจากตัว Z ในตัวนี้ก็ยังไม่ได้หุ้มด้านบนนะครับ ก็ภายในอย่างอื่นเหมือนเหมือน อย่างอื่นก็ เหมือนเดิมนะครับ แตกต่างแค่ตัวเบาะหนัง ซึ่งลูกค้าให้ไปหุ้มมาให้นะครับสำหรับรถสี่ประตูคันนี้นะครับ ก็ เหมือน แตกต่างมีความแตกต่างอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าสรุปผลกันดีกว่า นะครับอ่ะเดี๋ยวเราสรุปดีกว่านะครับว่ารถนะครับ แอล ดี เอ นะครับเกรด ตัว แอล ดี เอ ยกสูงเนี่ยครับเนาะเขาทำอะไรมาบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ก็หนึ่งครับก็เปลี่ยนกรอบป้ายนะครับ ภายนอกด้านหน้า ก็เปลี่ยนกรอบป้ายเป็นกรอบป้ายไทเทนะครับผมแล้วก็สองนะครับก็จะเปลี่ยนแม็กนะครับจากของเดิม นะครับออกแล้วก็ใส่เป็นแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็ก พี อี ก้านยกนะครับ สีน้ำตาลไหมหยอดแดงนะครับครอบปั๊มสีม่วงนะครับครอบดุมไทเทนะครับน็อตไทเททั้งสี่ล้อนะครับ แล้วภายในก็ มีการ หุ้มเบาะหนังใหม่นะครับ เพื่อให้ดูแลทำความสะอาดง่าย และไม่เหม็นอับด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ผมว่ามันใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดง่ายด้วย แล้วก็ไม่เหม็นอับด้วยนะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้เซลตุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าลูกค้าคนไหนสงสัยก็ทักมาถามเซลตุ้ยได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ นะครับ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าจะสอบถามว่าอาชีพนี้ออกได้ไหม หรือว่ายังไงก็ทักมาหาในเพจก็ได้ครับ เซลตุ้ยคิงยนต์สาขาพิมาย หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Line ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ วันนี้ก็ฝากเพจของเซลตุ้ยด้วยนะครับ อยากให้ช่วยกันกดแชร์นะครับ กดไลค์ แล้วก็กดติดตามไว้เยอะๆนะครับ ในเพจของเซลตุ้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวรถหลายๆรุ่นให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ก็อยากให้ช่วยดันนะครับเคสเคสไหนหรือว่าไปออกที่ไหนมีปัญหาไม่ผ่านก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เลยนะครับ ดูแลให้ทุก เหมือนดังญาติมิตรนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ